สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับแฟลชประกายแสง NuTTy นะครับวันนี้เราจะไปทำสูตร เจาะฮีโร่ก่อนสุ่มเจาะตัวละครก่อนสุ่มนี่เลยผมต้องเข้าผ่านมือถือนะครับอันนี้ผมเล่นผ่านมือถือก่อนนะ เราจะใช้สูตรเดิมเลยครับไปสุ่ม O เจ็ด เค กัน ไปสุ่ม O เจ็ด เค กันมาดูกันว่าผมจะได้หรือเปล่าแล้วผมเตรียมของมาแล้วไงผมเตรียมของมาแล้วนี่มาถึงปรับกราฟิกก่อนเป็น very high ปรับกราฟิกเป็น very high แล้วตรงนี้ high ปรับ frame rate หกสิบอ่า เสร็จแล้วปุ๊บเราก็ไปเจาะเฮ้ยก่อนเจาะก่อนเจาะรับของก่อนรับของก่อน รับของก่อนเพราะว่าผมฟาร์มมาแล้วได้ตั๋วนะครับนี่ นี่ ตั๋วพระจันทร์ตั๋วพระจันทร์นี่ตั๋วพระจันทร์ส่วนอีกอันหนึ่งผมมือลั่นกดไปแล้วรับไปแล้วตอนนี้เรามี ยี่สิบเอ็ดตั๋วนะครับน่าจะยี่สิบเอ็ดตั๋วแหละ ไอเทมใช้งานปะไม่ใช่อยู่ไหนวะตั๋ว เออช่างมันเถอะมันอยู่ในตู้แหละมันยี่สิบเอ็ดตั๋วผมเปิดกล่องได้ตั๋วหนึ่งโอเค มาอัศวินครับวันนี้ที่เราจะเจาะกันก็คือ เดอะทากะที่เราเพิ่งสุ่มได้ตัวซ้ำมาแล้วเราก็จะไปอัปเกรดขั้นสูงด้วยเพราะว่าเราได้ตัวซ้ำมาเดี๋ยววิวัฒนาไอ้อันนี้ก่อนข้ามขีดจำกัดก่อนข้ามขีดจำกัดแล้วค่อยเจาะนี่ ทากะ ทากะลงทะเบียนไปเลยนี่ทากะ ซี หนึ่ง ทากะที่เพิ่งสุ่มได้นะครับเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างอ่ะทากะ ซี หนึ่ง ก้าวข้ามขีดจำกัดซะ นี่ฮะผมเตรียมมาแล้วครับโฮกินครับ อร่อยเหาะ หนึ่งที เฮฟวิเนียครับอร่อยเหาะหนึ่งทีเจาะเรียบร้อยไปสุ่มกันไปสุ่มกันมาเจาะเรียบร้อยแล้วแล้วก็แพ็คเด้งโอ้โหแพ็คเด้งอย่าเพิ่งเด้งตอนนี้เรียกครับ ที่ผมเรียกร้อง list ที่ต้องการนะครับก็คือไพรกับจูลีนะครับ แล้วผมมียี่สิบสองตั๋ว ไปครับ ฮึบขอให้โชคดีต้องกด skip เลยเฮ้ยมากระพริบ โอ้โห ไม่มาแล้วหนึ่ง ต้องรีบเปิดต้องรีบเปิดต้องรีบเปิด โอ้โหไปต่อครับอีกหนึ่งทีฮึบ กระพริบ เรียบร้อยฮะสูตรไม่ติด โอ้โหเรียบร้อยฮะ สูตรไม่ติดฮะ สูตรไม่ติดอย่างนี้ต้องทำไงต้องเติมไหม ต้องเติมไหม <laughs> ไอ้ไหนเดี๋ยวไปดูแพ็คก่อนดิ ไปดูแพ็คก่อนดิฮะกูจะเปลี่ยนเป็นสายฟรีเป็นสายเติมไหมเนี่ย อันไหนวะ ร้านเดี๋ยวนะมันอยู่เออ นี่เหรอ ไม่ใช่นี่ตู้พิกอัพเติมแล้วล่ะต้องเติมแล้วล่ะเดี๋ยวขอเวลาไปเติมสักครู่นึง เรียบร้อยครับทุกคน ผมไม่ใช่ฝ่ายสายสายฟรีต่อไป ลีน่าจากการเติมครั้งแรกสามสิบห้าบาทครับ มาแล้วครับ โปรดสถิตอยู่กับข้า
การแสดงที่อุทิศตน
เฮ้ยอย่างนี้ลีน่าพี่ก็ ซี สองแล้วดิเยี่ยม ลีน่า ซี สองแล้วทุกคน แล้วเราก็ไปอัปเกรดลีน่าก่อนก่อนที่จะไปก่อนที่จะไปสุ่ม นี่ครับผมเติมกับ Richman Shop มาเก้าร้อยเก้าสิบเพชร ก็คือประมาณ สองพัน กว่าบาท คอนเทนต์ใหม่ขึ้นมาเลยโอ้โหปิซึมร้านค้าปิซึมงั้นเหรอ โอเคงั้นก่อนจะไปซื้อกันเดี๋ยวทำลีน่าขึ้น ซี สอง ก่อนเฮ้ยไม่ได้ต้องไปฟาร์ม <laughs> ต้องเอาลีน่าไปฟาร์มก่อนเอออ่ะ ไหนน้องน้องรีเวิร์ดอยู่ในอยู่ในสายกับเรานะฮะ ซื้ออะไร ร้านค้า
สวัสดีครับพี่
รอดูสูตรเอาสูตรใช้ไม่ได้แล้วครับ <laughs> อันไหน
ก็ คือพี่พี่ต้องการแบบเติมปกติหรือว่าพี่ต้องการแบบเติมเฉพาะ โอ เจ็ด เค อะพี่
โอ เจ็ด เค only
โอ เจ็ด เค only
จริงๆเติมพรุ่งนี้คุ้มมากๆเลยนะแต่ว่าพี่ยังไม่เติมพี่เอา โอ เจ็ด เค ก่อน
ใช่
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ซื้อแน่นอนถ้าเป็นสายสายสายเติมแล้วอะ
อืมเริ่มจากเอ่อ
เริ่มจาก
ร้าน พิเศษครับพี่
ร้านพิเศษ
ใช่ใช่เราต้องเปิด starter pack สามสิบห้า
อ่าต้องเปิด starter pack จัดไป
ก่อน เริ่มต้นสามสิบห้าพี่ ใช้เป็นปริซึมแทนได้
อ่า โป้ไปเลย
เรียบร้อยแล้วก็จะมี
เรียบ โอ้โห แพ็คเริ่มต้นพัฒนาแล้วก็นี่เลย
นั่นแหละครับพี่
จันเพนนี่ใช่ป่ะ
ใช่
เอาก็จัดสามสามร้อยได้เลยดิ
ใช่แต่ว่า แต่ แต่ว่าอย่าเพิ่งลั่นครับพี่เพราะว่ามันจะมีตรงกิจกรรมครับมันจะมี
อ่า
relay อยู่
อ๋อรีเลย์
ไอ้ relay ตรงนั้นจะได้ตั๋วค่อนข้างที่จะอ่าโอเคอยู่เลยพี่
เนี่ยเหรอ
ครับ relay พระจันทร์พี่ลองเลื่อนดูได้ครับว่ามันได้ประมาณกี่ตั๋วและดูราคามันก็ โอเคอยู่นะ
สมเหตุสมผลอยู่ได้ฟรีด้วยเจ็ด
อืม
อ่างั้นก็ใช้นี้ก่อนได้ใช่ป่ะ
ใช่ครับ ครับผม
โอเคงั้นสามสิบห้านี้ก่อน
ก็จัดไปเลยรีเลย์
จัดไปเลยขอบคุณมากรีเลย์สำหรับพระจันทร์เดือนเพ็ญ ได้ฟรีด้วยโอ้ดีดีดี ดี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 อันนี้ประมาณร้อยสี่สิบเก้า ห้าสิบห้าเพชรจัดไป โอ้ยเรามีตั้งเก้าร้อย เก้าร้อยเพชรอย่าไปกลัว อย่าไปกลัวทุกคน นี่ลั่นไปเลยหกสิบแปด
รันแพ็กใหญ่ค่อยกลัวทีหลัง
เออแพ็คใหญ่ค่อยกลัวทีหลังแล้วเราเอาไปสุ่มก่อน ต้องจ่อไหมเนี่ย อ่ะเราตอนนี้เรามีเท่าไหร่ละ อันนี้แพ็ครีเลย์
ยินดีต้อนรับ
ไหนดูซิยินดีต้อนรับ เรามีสิบสองตั๋วอ่ะ สุ่มเลยดีไหมเนี่ย เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ เราสามารถเจาะตัวอะไรได้หรือเปล่าวะรู้สึกจะเจาะได้ รู้สึกจะเจาะได้เราต้องใช้เจาะต่อเจาะใครดีวะเนี่ย
สอดประสานกัน
เอสปาดาเดซี่เจาะแล้วมิโฮ เซอินไง เฟินเยี่ยนเฟินเยี่ยนได้เจาะอยู่แล้วเจาะเฟินเฟินเยี่ยนก็ได้ เจาะเนี่ยเลย มามีตัวอะไรให้เจาะบ้าง เซล่าลูซี่โอ้ยไม่มีว่ะต้องไปผสมเหรอ ไม่เป็นไรเจาะช่องนึงไปก่อนก็ได้ลูซี่ ขอเลย เจาะช่องนึงก่อน เพราะว่าเมื่อกี้เราสั่งเวยไปสองช่องแล้วเราต้องเจาะช่องนึงก่อน เราก็ไปสุ่มอ่า ไอ้เหี้ยกูว่าสูตรแม่งเฮ้ยเดี๋ยวนะจงจดหมายจดหมายจดหมายก่อนจดหมายบอกว่าอะไร
ยินดีต้อนรับ ดูเหมือนจะมีจดหมายมาส่งนะคะ
เฮ้ย จดหมายมาส่ง
สวัสดี
สวัสดี สิบเจ็ดตัว ไป
ขอให้โชคดีนะ
ต้องกดเลยกระพริบ เงียบว่ะ โอ เจ็ด เค มันเล่นอยู่แล้ว แต่กระพริบนี่การันตีเปล่าวะได้ ก็ไม่การันตีป่ะ
ไม่ครับพี่เพราะว่าผมกดไปร้อยผมออกสีทองหนึ่งตัวแล้วก็ โอ เจ็ด เค ผมออกแค่นั้นเลยที่เหลือกิกกี้ล้วนอะเก้าสิบแปดโลอะ
โอ้โห เลือกตัวแล้วครับเลือกจูจูจูลีกับไพลครับ อ่ะงั้นไปเติมต่อ
กดไม่ออกแปลว่าเติมไม่พอครับเติมที่ Richman นะฮะ
ใช่แล้ว เติมลิทแมนนะครับต้องเติมลิทแมนเท่านั้นแพ็คเริ่มต้นหุ้ยมีข้างล่างด้วยเหรอ นี่อะไรอ่ะ อ๋อยังไงก็ต้องเอา
อันนี้เป็นพวก
จันเพนถูกป่ะ
ใช่ครับถ้าจะ โอ เจ็ด เค ต้องเป็นตัวม่วง
อืม งั้นค่อยๆไปหรือว่าทีเดียวเลย อืม ค่อยๆไปดีกว่า
ถ้าพี่คิดว่าถ้าถ้าพี่คิดว่าดวงพี่สู้ไหวพี่ก็ลั่นทีละแพ็คก็ได้
อ่าดวงพี่สู้
ของผมก็ทำอย่างนั้นแหละ
ดวงพี่สู้ เนี่ยเติมเติมทีละเล็กทีละน้อยอ่ะแม่งจะไม่ได้เว้ยแต่ถ้าเกิด อยากดวงดีนะ แม่งไอ้นี่เว้ยเขาเรียกว่าอะไรวะ เอ่อกดให้หมดแล้วแม่งจะได้ตั้งแต่โลแรกแล้วไอ้ตัวที่เหลือแม่งก็จะแบบเซ็งๆ <laughs> มาต่อ ฮึบ
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่า
เออ กระพริบ โอ้โหนิ่งเลยว่ะ โอ้ยอันนี้เรื่องไม่ดีนะเนี่ย <laughs> อันนี้เรื่องไม่ดีเลยเนี่ย เรียบร้อยอ่ะต่อ แล้วก็ไปเติมไป
แต่ว่าตู้เนี้ยดีอย่างหนึ่งนะพี่คือพวกกิกกี้มันสี่ดาว
อ่ะ ใช่คือกี้สีดำแล้วไปผสมต่อได้ ใช่ป่ะเออ
ใช่แล้วก็ได้โอ เจ็ด เค จากทางนั้นได้เหมือนกัน
เอ อโอเคอ่ะสิบห้า ขอบคุณสำหรับการติดตามใหม่ครับ ต่อโอ้ยยังเหลือตั้งห้าร้อยโอเคเลยนะ
ยินดีต้อนรับจ้า
นี่เราจะได้การันตีแล้วถูกป่ะเฮ้ยลืมลืมเอาจากใน กล่องจดหมาย
มีข่าวดีเพียบเลย
เรียบร้อย
อย่าลืมเช็ค
อ๋อแปลว่าไอ้หน้านั้นมันยืนยันได้ว่าเป็นสายฟรีเพราะว่าเรายังไม่เปิดสามสิบห้าบาท โอเคเรามี อ๋อตอนนี้ไม่ไม่สนแล้วครับสายฟรีอะไรครับ โอ เจ็ด เค เท่านั้นครับ กระพริบ โอ้โหนิ่ง นิ่งเลยโอ้ยวิกตอเรียเมย์โอเคเออพรุ่งนี้โอเคอยู่นะมันเอาไปผสมต่อได้ อ่าไหนลองดูแอนิเมชันดิ ทองไหมโอ้โหเงียบกริบ โอ้โห โอ้โห เหลือสี่สิบครั้งว่ะจะหาจากไหนวะ ถ้าไม่
เติมพี่
ถ้าไม่ใช่การการเติม
ก็ต้องไปฟาร์ม
เนี่ยยี่สิบห้าครั้งอ้าวแล้วก็หมดแล้วเหรอ
พี่ไม่ได้กดแพ็คฟรีเลยนี่
ฮะ
พี่ไม่ได้กดแพ็คฟรีเลย
เอาเหรอ
นี่ใช่ใช่
แพ็กฟรีมันได้แค่กุญแจ
พอไม่ได้กดฟรีป่ะ
มันมีที่อื่นอีกไหมอันนี้มันได้แค่ยี่สิบเอง
ไม่ไม่ต้องห่วงพี่เดี๋ยวพี่ลองกดอันนั้นไปก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะมีซีซั่นสองโผล่มา
อ๋อโอ้โหแม่งล่อเราเนี่ยแม่งล่อเรา
ใช่ใช่เนี่ยติดเด้งมาแล้ว เอสสอง
เห็นแล้วเอาไว้ก่อน
เมื่อกี้ พี่ลองไปดูราคาพี่
ทำเป็นทำเป็นไม่เห็น ทำเป็นไม่เห็น ทำเป็นไม่เห็นก่อน ฟาร์มให้ drop กล่องและเปิดให้ได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สายฟรี ใช่แล้วครับ เจ็ด โอ เจ็ด เค เลือก wishlist อะไรดีอยู่ที่ทีมเราครับว่าอยากเลือกอะไรไป
ขอให้โชคดีนะ
ได้เลยโชคดีแน่นอน เงียบกริบ โอ้โห สุดจ่อกูนี่แม่งสุดยอดไปเลยว่ะเล่นกูซะ มา ว่าวิกี้มันดวงก่อนหน้านี้เราดวงดีไปห้าห้าตัวรวดแล้วไง แม่งเลยไม่ให้เราเลยตอนเนี้ย มาสุ่มในจังหวะที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ผมว่าเราต้องเปลี่ยนแล้วแหละว่าจะออกในกี่โลหรือว่าจะเรียกว่าเราจะออกได้ตัวอะไรดี
เออ โอ้โห จูลี่ก็ดีใช่ไหมไพก็ดีใช่ไหม
มีทุกอย่างเลยค่ะ
มันก็ดีหมดอะครับ
ซีซั่นสองมาว่ะ อันนี้คือยี่สิบก็คือจะได้
แต่ว่าไอจะได้ใช้บ่อย
โอ้ยสองร้อยเลยโอ้โหไม่พอด้วยนะ
ใช่
เฮ้ย เกินไปเปล่าสองพันนี่ไม่ได้อะไรเลย เฮ้ย
นั่นแหละครับพี่ผมก็เจออย่างนั้นแหละ
เรา โอ เจ็ด เค ตัวเดียวก็พอ
มีของสวยๆเหมือนฉันเยอะ
เอาแล้วไง ไป
ทีทีเนี้ยต้องดูว่าพี่เหลือกี่โลแล้วก็เติมให้มันครบร้อยดีกว่ามั้ง
อ๋อเหรอยี่สิบไงเหลือยี่สิบ
เหลือยี่สิบก็ลั่นเลยยี่สิบแพ็ค
เรามีเจ็ด
อุ้ย
มีเจ็ดด้วยไง ประเด็นคือมีเจ็ดด้วยไง
พี่น่าจะขาดสิบปิซึมดิ
สิบปิซึม
ใช่พี่มีอยู่สองร้อยหกสิบกว่า
แล้วมันแล้วมัน เออ อย่างนี้ก็ต้องไปตัดคลิปแล้วก็เติมเพิ่ม อ่ะตัดคลิปก่อน มาแล้วครับเก้าเก้าวิกี้มือลั่นกดไปเรียบร้อยครับได้มาแล้วเร็วมากนะครับเติม Richmanshop อ่ะ เอ่อวิกี้เราขาดเอาเรามีเป็นเพชรเพชร
สวย
เราผมก็เติมอันนี้แล้วนะ
เลยค่ะ
ไอแพ็คถาวรเนี่ยเรียบร้อยแล้ว อ่ะแล้วก็มาอันนี้ต่อซีซั่นสองเอาไปสองร้อยก่อนกันหนึ่งการันตี หนึ่งการันตีก่อน โปะไป
เลือกของดีซะด้วย
โอเค แล้วก็มาครับ
ยินดีต้อนรับจ้า
สองตัวได้ไหม เอ้ยลืมไปต้องเก็บในกระเป๋าก่อน จริงๆกดซื้อทีเดียวตั้งแต่แรกไม่ก็จบแล้วแต่ว่า
อย่าลืม อายุของ สวัสดี
ไม่เป็นไรเราเผื่ออย่างนั้นไว้เผื่อดวงดี มาครับการันตีในสองร้อยทีไอ้ในยี่สิบที ถ้าเกิดเราได้ก่อนมันจะ reset การันตีให้เลยปะ ใช่ไหม
ก็ใช่ครับ
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่า
กระพริบ
แต่ผมไม่เคยได้ดิ
พี่ก็ไม่ได้เหมือนกันว่ะ โอเคแต่ตู้นี้ไม่เป็นไรมีสี่ดาวให้ให้ให้ฟาร์มผสม นะการันตีแล้วครับทุกคน รีโอเคมีคนยืนยันแล้วบอกว่ารี ลุงมาคิดว่าเป็นตัวอะไรครับ ไพกดหนึ่ง จูลิกดสองโอ้โหแม่งไปอยู่การันตีเลยไพสวยๆเหรอ จัดไป กดหนึ่งกันมา
จงเงยหน้าอย่างเต็มภาคภูมิ ช่องแห่งเปลวเพลิงจะอยู่
อุ้ยภัยอะ
ไพว่ะ โอเค
เปลวเพลิง
เอาว่าใส่กายภาพพี่ก็จะโหดละเพราะว่ามีทั้งคังงูระกับ ไอแทโอ แล้วก็สัตว์เลี้ยงพี่อ่ะสัตว์เลี้ยงพี่มีมีของมีของกายภาพด้วยนะ
ชัยชนะ
ไพรเรียบร้อย
สุดยอดเลยพี่
ได้แล้วหนึ่ง
ผมผมอยากได้ภัยผมไม่ออกอะ
จริงเหรอ ไพซีหนึ่ง
ผมได้โรซี่
ไพซีหนึ่งไพซีสองเฮ้ยต้องต่อต้องเอาให้สุด เผื่อได้อีก เอาแล้ว
บอก
รีรีเวิร์ดบอกหยุดไม่ได้แล้ว ไหนไปดูไพกันก่อน
บอกแล้วพี่
กูจ่อไพก่อนเลยได้ไหม
ไหลนะ
ไป
ไพซีสองแล้วเหรอพี่
หุ้ยโคตรเท่เลย
เฮ้ยไพซีหนึ่งแล้วเหรอ
ยังดิหมายถึงว่าจะสุ่มต่อเอาภัยต่อไง
เออตกใจ อ๋อ
<laughs> ภัยเก่งพี่เอาโอเคติดดาวไปเลยมึงไปอยู่ข้างหน้าสุดเลยมาปั้นปั้นกันหน่อยดิ
รู้สึกว่า ตู้นี้มันสุ่มได้แค่สองตัวมั้ง
อ๋อ
ของ โอ เจ็ด เค
โอเคเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาสอง
หรือเปล่านะผมจำไม่ได้ต้องอ่านก่อน
เอาสองดาวก่อน สองดาวเลเวลสามสิบผมมีแค่แปดเหรอ ได้ป่าวะ ไม่ได้วะ
ผมว่ามันน่าจะได้หมดเลยมั้งเก็บสามตัวไหมพี่
หึ
เก็บครบสามตัวเลยไหม
เก็บครบสามตัวเลยเหรอ จริงเหรอ ต้องเจาะก่อนไหมเนี่ยแต่ว่าต้องทำหกดาวก่อนวะ <laughs> ไม่เจาะไม่จงไม่เจาะไงเดี๋ยวนะเผื่อดวงดีว่ะ เพราะว่าเราดวงเกลือมาแล้วใช่ป่ะ ลิที่ต้องการคือเปลี่ยนเลยเหรอเปลี่ยนเอาไพ่ออกเหรอ จริงเหรออันนี้คือคำแนะนำจริงเหรอ <coughs> ถามก่อน เอาไงรีเวิร์ด
คือพี่อยากพี่ยังพี่จะทำดาวไพหรือว่าพี่จะเก็บคอลเลกชันนะครับผม
นั่นน่ะสิ ทำคอลเลกชันก็ได้ นี่เหรอ แล้วแล้วถ้าเกิดเดี๋ยวนะ
คอลเลกชันก็ได้
ถ้าเกิดเลือกอย่างนี้แล้ว อัตรามันจะ อ๋อมันจะอัพขึ้นมาเป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า โอ้โหใครจะไปได้วะ โอ้โหแล้วมันจะมีอยู่ในนี้ไหมไม่มีด้วย
มันก็เหมือนเดิมเลยพี่
มีขึ้นมาแค่สองตัว
แต่มันมัน rate up ได้แค่สองตัวครับ
อะไรนะได้แค่สองตัวแล้วไม่มีไม่มีติดติดในนี้ด้วย
ใช่ใช่
มันจะไม่สุดนะเออต้องภัยสุดหรือเปล่า
แต่แต่พี่นัทหนักกว่าผมคือพี่นัทกดไปหนึ่งร้อยเมื่อกี้เก้าสิบเก้ารู้สึกว่าไม่ออกทองเลยสักตัวนะ
เออว่ะ จริง
ของของผมมันออกมาตอนสุดท้ายคือเป็นเดลโลนแล้วมาคู่
อ๋อพี่พี่ออกทองไปเยอะแล้วไงคลิปก่อนนั้นนะคลิปก่อนนั้นนั้นมาออกทองไปเยอะแล้ว
อ๋อ
เออ
โอ้ยหลายตัวแล้ว
เอองั้นงั้นเอางี้พี่สุ่มพรุ่งนี้ก่อนถ้าเกิดได้ได้ตัวมาเร็วพี่สุ่มภัยต่อเออเอางี้ดีกว่า โอเคเติมต่อ ต้องเป็นอะไรเนี่ย สามร้อยสามสิบหก จัดไป แบบจัดเต็มมากๆนะครับคลิปนี้ต้องฝากกดไลค์กันเยอะๆด้วยคนดูหนึ่งร้อยคนแล้วเนี่ย สายฟรีแตกอ่ะ
ถ้าพี่จะ
ฮะ ลืมอีกแล้วจดหมาย
อ๋อเป็นไง
ว่าเอาให้ครบตัวตัวดีกว่าครับโอเคครับ
รู้สึกว่า รู้สึกว่าแพ็คมันจะมีเหมือนจำกัดอยู่ด้วยแบบมันมีคนเติมจนแบบมันไม่ให้ซื้อต่อแล้วก็มีพี่เหมือนกับว่ามันหมดไปเลยอะ
อ่าใช่ ใช่มันมันคือมันคือสุดแล้ววิได้สามสิบมา
ขอให้โชคดีนะ
โชคดีอยู่แล้ว โอ้โหโชคดีก็บ้าแล้ว โอ้โหสุดจอดทากาศเราใช้ไม่ได้ผลว่ะ ไปต่อ กระพริบหน่อยโอ้โหไม่มีกระพริบเลยเหรอ เฮ้ยมาว่ะหนึ่ง
เฮ้ยอ๋อตกเฮ้ยตกใจ
ตกใจ ซาร่าเหรอ ก็ย่อย อ๋อซาร่าพี่ไม่เคยมีเฮ้ยไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะ
ซาร่าซาร่าเพิ่งปรับมามีเอาไว้ลงไอ้นี้ได้พี่เดี๋ยวไอ้ของกิวอันใหม่มันจะเปิด
อ่า
มันจะเอาไปกันบอสยอนฮีได้เพราะว่ามีกันหลับ
โอเค มา โอ้โหเงียบเลยว่ะ สี่พันตูเงียบเลยว่ะ โอ้โหแล้วอีกเท่าไหร่เนี่ยอีกเจ็ดสิบทีการันตี ไปให้สุดดิวะ ไปให้สุดดิวะ
สวยๆ เหมือนฉันเยอะแยะเลย
เรียบร้อยครับสายฟรี
สี่ร้อยเอ้ยได้อีกแพ็คหนึ่งสามสิบ
แต่อีกแพ็คหนึ่งพี่
อ๋อถ้าเกิดหกร้อยนี่ก็ต้องเติมโอ้ยกูว่าได้เติมต่อแน่นอน กูว่าได้เติมต่อแน่นอนก็ก็คือจัดให้หมดเลยเอาง่ายๆ
อีกอีกหกร้อยก็จาก Richman
ก็คือจัดให้หมดเลยเอาง่าย
เหมา
เหมือนกันนะคะคุณ
ๆมาเหมาเหมาของแท้เลย
เหมาของแท้เลย
ข่าวดีเพียบเลย
มา เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ
รู้สึกว่าถ้าถ้าเติมครบหมื่นมันจะเด้งแพ็คฟรีมาให้รับอะไรสักอย่างมั้งเพื่อนผมมันได้มาเมื่อวานอะ
กดไลค์ให้ผมด้วย หมื่นเลยเหรอตอนนี้ยังไม่ถึงหรอก
ขอให้ฝันเป็นจริง
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่
อ๋อคลังเต็มปะ
ครั้งเต็มครั้งเต็ม
พี่พี่ลองกดเปิดทีละใบป่ะเผื่อแบบ pop up จู่ๆเด้งมาไม่มีหมอกอย่างเงี้ยเออผมเคยได้อยู่
ฮะ
ได้พวกตัวทองอะ
กดทีละใบเหรอ
ไม่ใช่แบบไปถึงว่ากดสิบแต่ว่าเปิดเปิดไพ่ทีละใบอะ
อ๋อ อ๋อเปิดไพ่ทีละใบ
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิด
ลองไงลองลอง
เนี่ยเหรอ
มันจบแล้ว
เล อ๋อเปิดทีละใบอย่างเงี้ยเหรอ
แต่มันมันมีเลือดแอบส่องๆได้ด้วยอะผมเคยอะพี่เปิดไปจู่ๆแม่งออกทองอะแต่ว่าได้เป็นเอสอะ
ไอเชี่ยเลสองตัว
โอ้มันจบแล้ว
ได้ของมาหย่อมหนึ่งขาแพ็กฟรี โอ้โห
อ่านหนังสือหน่อยนะ
โอ้โห
อ่านหนังสือหน่อยนะผมบอกให้กูไปอ่านหนังสือมาอีกสิบสิบทีก่อนที่เราจะไปเหมาแพ็ค
ตั้งใจเรียนด้วยก็ดี
Richman Shop เนี่ย โอ้โหไม่มีเลยเหรอ
อ่านหนังสือหน่อยนะ
ไม่ไม่ให้กูอ่านหนังสือแล้ว
ตั้งใจเรียนด้วยก็ดี
โอ้
ตั้งใจเรียนด้วยก็ดี
ของพี่สุดจริงอะ
เออสุดจริงว่ะว่าพี่ได้ก่อนหน้านี้พี่ดวงดีไปเยอะแล้วไง พี่ทองห้าตัวติดอ่ะ
ฉันก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟัง คือพี่เจาะลาเชล ได้พยัคฆ์เมคาสุ่มเดียวนะ เจาะพยัคฆ์เมคาได้ลีน่า เจาะลีน่าได้คังุระ เจาะคังุระเอ้ยได้บิสกิตจากกระดานก่อนเจาะบิสกิตได้ทากะ แล้วก็เจาะคังุระได้ทากะอีกตัวพี่ก็เลยคลิปเนี้ยพี่ก็เลยเจาะทากะอีกตัว กหวังจะได้เจ้า โอ เจ็ด เค แต่มันไม่ได้ว่ะไปเติมเพิ่มแป๊บนึง ไอ้ก็เติมให้ดูแล้วเดี๋ยวสอนสอนสอนการเติมแล้วกันนะครับผมว่า Richman Shop เติมไงนะก็เข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ของ Seven Knights Re:BIRTH นะครับหน้าหลักเสร็จปุ๊บก็จะมีส่วนลดร้านค้าเว็บไซต์ตรงนี้กดเข้าไป กดเข้าไปเสร็จก็เลือกแพ็คเพชรลุงฮะ อันนี้มันค้างว่ะโอเค มาแล้ว แล้วเสร็จแล้วก็ล็อก login ก่อนนะ login เป็น ไอ ดี ตัวเองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเติมแพ็คนี้ Prism เจ็ดหนึ่งแปดเพราะว่าเราเติมเก้าเก้าศูนย์ไปแล้วสองรอบนะครับ เราเติมแพ็คนี้เสร็จปุ๊บแล้วกดซื้อนะครับมันจะเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ใช่ไหม แล้วก็กดชำระเงินนะครับตรงนี้เราก็เลือกเป็น Laser Go นะ เลือกเป็น Laser Laser Go กดชำระเงิน เสร็จปุ๊บ ก็กด copy link เอ้ยกดต่อไปก่อนมาหรือว่า copy link เอ้ยต่อไปก่อนต่อไปก่อน โอเค แล้วมันก็จะเป็นหน้าหน้าให้ชำระเงิน อย่างนี้นะครับพอถึงหน้านี้ปุ๊บให้กด copy link ตรงนี้ครับ แล้วก็ไปที่เว็บ Richman Shop นะ Richman Shop ล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ Seven Knights Rebirth ครับแล้วก็เติมลิงก์ ลิงก์อยู่นี่เลยลิงก์ครับใส่ไปเลยครับแล้วก็โอนเงินผ่านธนาคารอะไรแล้วก็แพ็คที่เราเลือกตะกี้คือเจ็ดหนึ่งแปด Prism นะครับ Richman Shop จะเหลือแค่ หนึ่งพันห้าร้อย เท่านั้น หนึ่งพันห้าร้อย เท่านั้น แล้วก็กดดำเนินการอ๋อพี่รู้แล้วพี่ใช้ Richman Coin ได้เออพี่ใช้ Richman Coin ผ่านอันนี้เลยเพราะว่าเมื่อกี้ผมเติมได้ Richman Coin มาแล้วก็ใช้ Richman Coin ด้วยแล้วกดยอมรับ ยอมรับนี่ไปแล้วกดดำเนินการต่อแล้วเราก็สแกนจ่ายเลยครับ สแกนจ่ายตรงนี้ นี่เลย เขาเรียกว่ายอดเยี่ยมครับ ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกรแล้วก็รออีกแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวแพ็คก็เข้าแล้ว โอ้ไป เรียบร้อย เติมเรียบร้อย จดหมายครับ ปุ๊บ
อย่าลืมเช็ค
มาแล้วครับเจ็ดร้อยโอเค
อย่าลืมเช็คอายุของหาอะไร
เจ็ดร้อยเพชรลุง ไป ครั้งสุดท้ายของเราครับ
มีทุกอย่างเลย
เดี๋ยวสุ่มอันนี้เสร็จเดี๋ยวขอเวลาไปปั้นก่อนนะ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมารีวิวให้ดูถ้าเกิดได้รีวิว โปกไป โอเค
กันนะคะคุณลูกค้า
แล้วก็รับคุณลูกค้า
มีเพียบเลย
โปกไป
อย่าลืมเช็คอายุของสวัสดี
มาครับ ก่อนการันตีมีหรือเปล่ามีจริงหรือเปล่าฮะ ไป
ขอให้โชคดีนะ
โอ้ยมันกระพริบ โอ้โหกระพริบก็บ้าแล้ว ไม่มีตัวทองตัวทองออกด้วยว่ะ ปาสคาวมาดิ ตอนนี้กูอยากได้ปาสคาวมากกว่าแล้วแหละเติมมาตั้งเยอะไม่ออกจริงดิ โอ้ เจ็ดเค โอ้โหเงียบว่ะ โอ้โหเกลือโอ้โหครั้งสุดท้ายแล้วว่ะการันตีขอออกสองตัวเลยได้ปะ อันนี้ไพกับยู เดี๋ยวนะ ไม่ใช่สิ ต้องเรียกว่าโรซี่กับ จูลิ ออกเป็นตัวอะไร เฮ้ย เฮ้ยต้องต้องแง้มป่ะอันนี้มันสีดำเดี๋ยวนะต้องแง้มป่ะ อันนี้ทองแล้วหนึ่ง
ได้เวลาออก
อ๋อไม่ใช่แล้วอันนี้เซอินป่ะ
จงหายไปซะ
เฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่นี่หว่านี่ตัวอะไรอะ
กลุ่มกางเขนศักดิ์สิทธิ์ทำภารกิจสำเร็จแล้ว
เซเออเซอินนี่หว่า <laughs> อันนี้ส่วนนี้การันตีปะโถเอ้ยโอเค ใช่ใช่ปาสคาวแรกในโทปาสได้เอออย่าไปแลกในโทปาสเฮ้ยเป็นตัวอะไร
ธรรม
ตาช่าง
และดาบแห่งความยุติธรรม
โรซี่อะ
โรซี่
จะสถิตอยู่กับท่าน
โอเคไม่ได้จูริ โรซี่เป็น sup ถูกป่ะ
เอ้ยเอาจุลีนี่
อ้าวจูลี่เหรอ
ให้ขจัดความชั่วทั้งปวง
อ่าอย่างนี้ได้ได้ทีมเวททีมกายละ
ตามคำพิพากษา
โอ้อลังการจัด ได้ทีมเวททีมกายละเวทเวทแล้วก็กายภาพ
ถ้าไม่พอใจ ก็เชิญไปยื่นอุทธรณ์
โอ้โหแล้วก็ปั้นตัวยาวๆครับ จังหวะนี้ก็ปั้นตัวยาวๆบอกเลย ปั้นตัวยาวจัดประหยัดจริง เหลือร้อยสามเพชร เฮ้ยแต่เรา
จะคงอยู่ชั่วนิรันดร์
เดี๋ยวนะ ไปดูกล่องก่อนเผื่อเปิดได้ ไม่มีว่ะฟาร์มที่ฟาร์มมายังไม่มี เราเหลืออีกตัวเท่าไหร่ไม่น่าจะไม่น่าเหลือแล้วป่ะ เหลืออีกสองตัวกดไหมกดทีละหนึ่ง ไหนในการคลิปแล้ว
จะออกใช่ไหมพี่
เออ เดี๋ยวนะได้นี้มาแล้ว เราไพ่ต่อ เพราะว่า จูลีได้มาแล้วก็เหลือโรซี่กับไพล ไป
เดี๋ยวก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้น
อันนี้ให้ดู full animation ไปเลย เออเดี๋ยวปาสเข้าไปแลกในโทปาส แล้วก็โอ้โหตอนนี้แหละ พี่ก็จะ ไลฟ์ปั้นของปั้นตัว นะครับไปไลฟ์ปั้นของปั้นตัวต่อ
ร้อนกำลังดีเลยนะ
โอเคลาเนีย สุดท้ายครับก่อนจบคลิปเดี๋ยวขอถ้าใครอยากดูว่าปั้นของปั้นตัวไปถึงขนาดไหนก็มาดูไลฟ์ย้อนหลังกันแล้วกัน เงียบอ่ะ
เธอเองก็จะกลายเป็นหนึ่งในผู้ล่วงลับ
ซิเวียก็อร่อยเหาะนะครับผม โอเคก็เดี๋ยวไปปักหมุด อันนี้ก่อนก็อย่าลืมไปเติม Richman Shop กันแล้วกันนะครับผมตรงนี้ <laughs> อ่าอยู่ไหนวะเนี่ย ตืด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  อ้าวมันอยู่ไหนวะ เมื่อกี้ได้มาแล้วไม่ใช่เหรอ
พี่เต็มครับ
เออวะคลังเต็ม เดี๋ยวค่อยไปเคลียร์โอเค งั้นก็ดูดูหน้าน้องไพรไปก่อนนี่
คงอยู่ชั่ว
แล้วเดี๋ยวไปอัพกันนะครับผมโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมจริงเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับในไลฟ์เราอยู่กันต่อนะ Richman Shop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า พบกับเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังคับคั่งที่บูธพร้อมพบปะถ่ายรูปแจกลายเซ็นแบบ Exclusive และเหล่ากองทัพ player สุดฮอตที่รอต้อนรับจัดเต็มนับสิบที่บูธตอกย้ำความเปย์ทุ่มเทของรางวัลกว่าครึ่งล้านบาท กับกิจกรรมอัดแน่นตลอดทั้งวัน และกิจกรรมลับแจกของสุดพิเศษจาก Ragnarok Genesis ห้ามพลาดความยิ่งใหญ่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แล้วพบกันที่บูธ Richman Shop ภายมาแล้ว อัปเกรด skill ก่อนมาลุ้นกันได้อะไร ถ้า skill สามจะดีมาก passive ก็ดีแต่ skill สองจะดีสุด skill สามแหละ skill สองจะดีสุด ไป ออกมาเป็น
ชัยชนะมาให้ได้
skill สองว่ะ skill หนึ่ง skill หนึ่ง skill หนึ่งลดป้องกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็โอเค อ่ะเสร็จแล้วเราก็ไปจ่อต่อครับ เราไปจ่อเลยเดี๋ยวไปสุ่มกัน เฮเวเนียครับไปช่องแรก แล้วก็อสุรา ไป จ่อมาแล้วเรียบร้อยจ่อแล้วก็ไปสุ่มเลย มา
คงอยู่
เชื่อไหม
รันดร์
เชื่อไหมว่าได้ <laughs> เชื่อไหมว่าได้
ขอให้ฝันเป็นจริง
ขอปาสคาวไป พิบโอ้โหไม่มีแล้วว่ะทำบนคอมไม่ค่อยติดว่ะ จบแล้วตู้พิกอัพอ่ะเอาว่ะไม่เอาแล้วกัน อ่าใส่ของให้น้องก่อนเดี๋ยวไป พี พี อีกรอบเมื่อกี้นี้ พี พี แล้วติดใจ
อยู่ชั่วนิรันดร์
ต้องเป็นเซตอะไรอะ เฮ้ยแต่เซตเราไม่ได้ฟาร์มไว้อะ ผู้ล้างแค้นไม่มีป่ะ เอามีห้าดาวใส่ไปก่อนไหม ผู้ล้างแค้นโจมตีทั้งหมดไม่มีเลยต้องไปฟาร์มก่อน โอเค ล้างแค้นโจมตีทั้งหมดไม่มีเลยเดี๋ยวต้องไปฟาร์มก่อนงั้นจบคลิปเลย